กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับ วันนี้นะฮะเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเที่ยว อืม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวทะเลกันหน่อยนะครับ วันหยุดอย่างนี้เราก็หาที่เที่ยวกันหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปทะเลกันนะครับ ทะเลที่นี่นะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างใสนะครับ ก็เป็นทะเลที่รู้สึกว่าจะอยู่ในเขตค่ายทหารนะครับ หรือว่าเป็นเขตคุ้มครองของทหาร หรือยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก สามสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ที่เราจะไปทะเลกันนะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งออกมาจาก Yamaha Rider Club พัทยานะครับ เพราะว่าเอารถไป service มานะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้จะไปคนเดียวนะครับ ก็จะไปกับ R1 อีกคันหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังผมนี่แหละ นั่นไง นั่นไง เห็นไหม ในกระจกอะตอนนี้พวกเราโคตรจะหิวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาอะไรกินกันหน่อยแล้วเฮ้ยร้อนก็ร้อน เลนขวาละกันก็นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองพัทยานะครับ อำเภอบางละมุงนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปกันที่อำเภอสัตหีบนะครับสำหรับใครที่จะมาเที่ยวชลบุรีนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าสัตหีบเนี่ยเป็นทะเลที่สวยที่สุดในชลบุรีแล้วนะครับสำหรับผมนะครับพัทยาบางแสนก็ยังสวยไม่เท่าทะเลสัตหีบนะครับ ผมแนะนำเลยจริงๆนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จากที่ผมได้เคยไปเที่ยวมาเนี่ย ผมชอบทะเลสัตหีบที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ในจังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็ไปอีกก็จะเป็นระยองนะครับ ทะเลระยองก็ก็ค่อนข้างสวยนะครับ แต่เป็นบางหาดนะครับ แล้วแต่พื้นที่เนาะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หาดสอเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะมีอะไรกินบ้างแล้วก็ไปลงเล่นน้ำได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะพาไปเล่นน้ำด้วยนะครับ ไป
ถามนี่ร้อนไหม
ฮะ
ไอร้อนขึ้นไหม
ไม่เท่าไหร่ไปโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อำเภอสัตหีบแล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึงกันแล้วนะครับ เหลือระยะทางอยู่ประมาณหกกิโลนะครับโอ้โห เจอน้ำทะเลแล้วนะครับ ผมบอกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เจอน้ำทะเลแล้วนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าหาดสอน้ำทะเลโคตรสวย คนละเท่าไหร่ครับ สิบบาทเดี๋ยวจ่ายก่อน ครับสองคันครับ เอครับผม
เก็บไม่เข้า
สวยป่ะ
ทะเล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 เห็นทะเลแล้วคือ
เออ น้ำดูน้ำสวยมากเลย
สวยเลยน้ำใสเลยนะ นะ น้ำสีฟ้าเลย
มา คนเยอะนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ โอ้ยบรรยากาศอย่างชิลน้ำทะเลโคตรสวยท่านผู้ชม ดูดิ น้ำทะเลเป็นสีฟ้าเลยนะ โอ้ย โคตรสวย เมื่อกี้มีคนมองนะ ผมมึงพูดอะไรกับมึงเนี่ย อ่า จอดไหนดีอ่ะ พร้อมดำอ่ะ <laughs> ดำแน่วันเนี้ย โอเคนะครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับหาดสอน้ำทะเลโคตรสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม น้ำทะเลสวยมาก เป็นสีฟ้าเลยนะครับ เดี๋ยวต้องถ่ายให้แฟนดูหน่อยนะแฟนไม่ได้มาด้วยวันนี้ มีกิจกรรมพายเรือด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาเที่ยวกับ R1 นะครับ โคตรร้อน นี่ R1
A few moments later.
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับหาดสอนะเช่าเสือแล้ว ปูเสือ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวไปหาร้านกินข้าว
ปูเสือรอเลย เข้าไปแล้วด้วย เนี่ยได้แล้วเนี่ย น่ะอยู่
โอ้ย
หาข้าวกิน
อ้าวหยุดร้อยหยุดไปแล้วไปดูไหมกินอะไร
ไป
ไป เอาตังค์สดไปด้วยเผื่อไว้ก่อน
ร้านข้าวก็อยู่นี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีร้านอื่นบ้างหรือเปล่าแต่ว่าเราเจอร้านนี้ร้านแรกก็
เอาสอยสอยร้านแรกเลย
เอ้ยมันมีหลายอย่างนะ
อ๋อมันมีข้างในมีหลายอย่าง
ติ๊กได้เลยครับ อันนี้ก็อร่อยนะ
อันนี้คืออะไรฮะ
ไส้กรอกค่ะ อันนี้คอหมูย่าง อันนี้ไก่
เอาไก่
ไก่กี่ชิ้นคะ
ไก่กี่ชิ้น
ขายยังไงครับ
ชิ้นละห้าสิบบาท
เอากี่ชิ้นอ่ะเอาไปสักสองก็ได้
ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับเป็นส้มตำนะฮะมีตำมะม่วงตำปลาร้าตำข้าวโพด
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ แล้วก็ข้าวเหนียวสามห่อไก่ย่าง เดี๋ยวไปนั่งกินกันนะครับแล้วก็กินเสร็จก็อาจจะลงไปเล่นน้ำกันนะ เฮ้ยหิว อืม ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับแต่ว่าตรงนั้นมีลิงด้วยนะฮะ <laughs> มีลิงสองตัวนะครับไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่ามันอยู่ค่อนข้างไกลนะครับกล้องไม่น่าจะจับได้ มันจะปีนข้ามไปอีกต้นหรือเปล่า อือหือเก่งมาก ปีนข้ามไปอีกต้นได้สบายๆเลย ตอนนี้นะครับเราก็มาเปลี่ยนกางเกงนะครับที่ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะไปลง เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำกันนะครับที่หาดสอนะฮะตอนนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำบริการ
ปะเออนะคะ
อ่ะมาแล้ว
อ่าแล้วเหรอ
อ่ะจ่ายตังค์แล้วแล้วก็อธิบายว่า
อ่ะ ค่ะ
ครับผม
เราจะมีบริเวณที่ไม่อนุญาตให้พายเข้าไปนะคะ เป็นโขดหินค่ะที่เห็นเป็นน้ำสองสีน้ำสีดำด้านโน้น
อ๋อมันคือโขดหินใช่ไหม
อ่าตรงนั้นจะเป็นปะการังค่ะ จะไม่อนุญาตให้พายเข้าไปเป็นเขตหวงห้ามนะคะ ไม้พายหากสูญหายหรือว่าชำรุดเราจะปรับด้ามละหนึ่งพันบาท
โอเคครับ
เลิกเล่นเรือทุกครั้งให้สังเกตร่มก็ได้ค่ะ จะได้ไม่หลงทิศลากเรือมาคืนตรงจุดเดิม เรามีเวลาให้หนึ่งชั่วโมง ถ้าพี่ไม่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลาเราก็ปรับรอบใหม่ หรือไม่ถ้ามีเวลาเราจับเวลาไปด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมก็ลำเขียวได้เลยค่ะ เขียวนี่เลยได้ค่ะ
ความเขียวนี่เลย
ค่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้เดี๋ยวบ่อยคิวใส่ชูชีพก่อน
อ่ะตอนนี้นะครับเรามาเล่นน้ำกันนะครับพายเรือ <laughs> ต้องใส่ชูชีพนะครับชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้เป็นการเอาโกโปรลง ลงน้ำครั้งแรกนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ยังไม่ได้บอกแฟนเลยว่าลงมาเล่นทะเล ตอนนี้เราก็อยู่กันกลาง ทะเลที่ชื่อว่าอาอาหาดสอนะครับ อันนี้ดูบรรยากาศก่อนให้ พี่ปิงปองพาไปก่อนฮะ
ไอ้ยิงผายิงเบี้ยวเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะตรงนี้มันไม่มีใครมาเลย
แต่ว่าน้ำน้ำลงเรือเยอะเลย
ที่ริมน้ำก็ไม่มี
น้ำเข้าเรือ
ตกได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ ติดได้ เต้งเต้งเต้ง
น้ำเต็มเรือแล้ว
ชีวิตก็ไม่มี
มือเนี่ย มือพายทาราน้ำ
เราไปไม่ถึงไหนเลยไปถึงนู่น
เราจะไปฝั่งไหน
ไปไหนต่อ
เออไปไหนต่อ ไปถึงตรงปะ
เขาบอกว่าห้ามไปตรงซ้ายนี่ใช่ไหม ซ้ายนู่นน่ะ ซ้ายนู่น
ใช่โอ้ขึ้นเริ่มสูงแล้ว
เออเออไปไป
เรือเล็กก็ออกจากฝั่ง
พูดหน่อยพูดหน่อย
อุ้ยตัวคุณ น้ำเต็มเรือแล้ว <laughs> ยิงเกาเรื่อยเลย เฮ้ย มันเอียงมาฝั่งนี้วะ
ยิ่งพายยิ่งพาย
ยิ่งไปมันยิ่งตีเรากลับอ่ะ
นี่ที่เดียวหมดเลย
ต้องฝั่งอยู่ตรงนู้นนะครับเรามาค่อนข้างไกลแล้ว <laughs> โอ้ย อะไรกันเนี่ย เออเอาให้ไปไหนก็เอา ตามสบาย
เออใครบอกพายเรือไปเหนื่อย
อืม อยากลงน้ำไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ตอนนี้ร้อนมาก แต่เราพอเราลงไปนี่สิไอตอนขึ้นมานี่
เอาเรือไปจอดก่อนไปแต่ว่ายังไม่คืนนะ <laughs> ผมขอเล่นน้ำก่อน
ไอพายอย่างเดียวบ้าแล้วมันไม่ไหวหมดแรงแล้ว
โอ้อะไรวะเนี่ย นี่พายขวาอย่างเดียวเลยนะ
เราก็พายไปขวานี่หว่า ไป พายขวาให้มา อันนี้พายได้เดี๋ยวพายจ้วงจากขวาให้ทำไมหมุนทางไหนเดี๋ยวจ้วงทางนั้นให้ เออ เออนี่ต้องนี้ต้องนี้
ช่วงไหนก็ได้อย่าให้ไม้พายหายก็พอพายหาย
โอ้ไม้พายพันเลยอะ ตอนนี้เรายืนถึงยัง
ยังไม่ถึงอ่ะ อันนี้เรือคว่ำนะฮะ เรือคว่ำ เอาเชือกพลิกกันก่อน
มันยังไม่ถึงอ่ะ
เอา ลองลองดันดู เอาหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ยังไม่พายยังไม่พาย
เอาอยู่อยู่
โอเคหนึ่ง
แล้วเมื่อกี้แกทับมันหาทางขึ้นไม่เจอ
เออ
ไปตอนนี้ก็ลงเล่นน้ำธรรมดากันนะครับที่ชายหาดนะ กว่ามันจะลึกอ่ะมันต้องออกไปไกลเนาะ
โอ้ยเมื่อกี้เราไปยืนตรงนู้นยังไงนี่อยู่เลยใช่
อืม ลงน้ำ
Two thousand years later.
โอเคนะครับ ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะขี่รถกลับกันแล้วนะครับ สองคัน เมื่อกี้ก็เล่นน้ำกันจนห้าโมงเย็นเลยนะฮะ ก็ถือว่าเล่นน้ำค่อนข้างนานนะครับ
นี่มา มาสองคัน มาสองคันพอ เฮ้ยกระเป๋าตังค์อยู่ ต้องรีบกลับถ้างั้นเดี๋ยวจะบ้านแตก
<laughs>
ถ้านี้ไม่กลับเดี๋ยวนี้จะบ้านแตก เราก็ไม่เปิดเสียงไว้
เออ ไม่ได้เปิดเสียงมือถือไว้
ยิงยาวกลับบ้านเลยเปล่า
อืม เดี๋ยวดู จี พี เอส กลับถูกไหมเนี่ย
อ๋อวิ่งกลับขึ้นไปนี่ วิ่งกลับขึ้นไป ไปไป ไปแยกเลี้ยวขวาตรงแยกแยกเจ ไอแยกที่จะเป็นเส้นสามสามสองอ่ะ
เนี่ยมาดูก็ได้มา
มุ่งหน้าทางใต้
ไหนถอยมาก่อน เออสามสามสองนี่แหละนี่แหละเส้นนี้แหละ
โอเคมันไปตามนี้เลยนะ
อ่าอ่า
วันนี้นะฮะเล่นน้ำเพลินไปหน่อยนะครับ
ขาตั้งขาตั้ง
ลืมลืม ไปตอนนี้กำลังจะกลับกันแล้วนะครับตอนนี้ห้าโมงสี่สิบนาทีนะครับ กลับกันดีกว่า บรรยากาศเย็นๆนะครับทะเลสวยมาก ที่หาดสอนะครับ ลองมาเที่ยวกันได้นะครับหาดปิดหกโมงเย็นนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอบ้านบึงกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงสามสิบแปดนาทีนะครับ นี่ ไปเล่นทะเลมานะครับก็เลยรู้สึกว่าจะ น้ำเข้าจมูก <laughs> ก็เลยเสียงเป็นอย่างนี้นะ สนุกมากนะครับวันนี้ ไป กลับกันดีกว่านะฮะ